บ้านใหม่ของมาริโอสร้าง สาม ปียังไม่คิดแต่งนางร้ายค่ะ ไม่แคร์แฟนมีข่าวกับดาราเมียนมามาริโอปลูกบ้านใหม่ ราคาเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาค่ะ ไม่กลัวว่าโดนเกาะค่ะ แฟนมีข่าวกับดาราเมียนมาบ้านใหม่มาริโอเมาเลอร์คบกับนางร้าย เจ็ด ปีไม่คิดใช้เป็นเรือนหอ วันนี้ทางทีมงานไม่พลาดพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวอีกหนึ่งพระเอกหน้าฝรั่งมาทะเลนที่เป็นที่ชื่นชอบของสาวน้อยสาวใหญ่ทั้งประเทศสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อมาริโอเมาเลอร์ค่ะ กับนางร้ายป้ายแดงอย่างสาวจันจิคบกันมาเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วแต่ไม่มีรูปคู่หรือว่าโมเมนต์หวานๆสักเท่าไหร่ ล่าสุดพระเอกหนุ่มเนี่ยซุ่มสร้างบ้านใหญ่โตค่ะ โดยหนุ่มมาริโอเองเนี่ยเปิดเผยว่ายังไม่ได้เข้าไปอยู่ เพราะว่ายังตกแต่งไม่เข้าที่ครับ บวกกับว่าคือยังไม่ค่อยมีเวลาเลยทำให้บ้านเสร็จช้า ของตกแต่งที่นำมาใช้เนี่ยส่วนมากนำเข้าจากต่างประเทศอย่างกระเบื้องต่างๆเองก็สั่งมาจากนอก แต่ของทุกอย่างที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย เจ้าตัวจะขอใช้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จะเป็นอะไรบ้างกับผู้ออกแบบที่ดีไซน์ออกมา จึงทำให้ใช้เวลายาวมากพอสมควรครับ ส่วนงบที่ใช้สร้างนั้นก็ไม่ได้บานปลาย แต่ก็ไม่ถึง สิบ ล้านแน่นอน เพราะได้มีการออกแบบลงความเห็นว่าชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนจึงควบคุมงบได้ง่ายครับ จะเป็นยังไงสำหรับบ้านหลังนี้มาชมภาพกันค่ะ